สวัสดีค่ะ วันนี้มาต่อกันนะคะ หลังจากที่เราปิดการขายที่สุขุมวิทร้อยหนึ่งแล้ว เจ้าของเดียวกันเนี่ยเขาจะมีตึกนี้อีกตึกหนึ่งนะคะ ก็เลยรีบมาดูเพื่อที่จะเอาเอ่อนำเสนอกับ คุณลูกค้าต่อนะคะ เป็น ตึกอาคาร สี่ ชั้นนะคะ อยู่พหลโยธิน สามสิบห้า บางคนอาจจะเรียกรัชโยธิน ถ้าใครรู้จักตึกช้างนะคะ แล้วก็สำนักงานใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์ สถานีรถไฟฟ้ารัชโยธิน เดินเข้ามาเพียง หกร้อย เมตรนะคะ ปัจจุบันตึกตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับ โครงการของ เอ พี ค่ะ ซึ่งเป็นคอนโดนะคะ คอนโดของ เอ พี กำลังเป็น Luxury คอนโด รู้สึกจะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกประมาณ หนึ่ง ปี ตอนนี้กำลังขึ้นคอนโดอยู่ตรงกันข้ามเลยค่ะ ตัวตึกเนื้อที่ หกสิบเอ็ด ตารางวานะคะ เป็น สี่ ชั้นพื้นที่ใช้สอยประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ความใส่ใจของ คนขายเนี่ยทำเหมือนงานศิลปะเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ฟาสาดที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ที่เขาทำน่ะเหมือนงานประดิษฐ์เลยค่ะ วางทีละชิ้นทีละชิ้น ซึ่งสวยงามมากค่ะ นี่ทิพย์กำลังเดินลงไปดูชั้นสามนะคะ แทบจะจำไม่ได้เลย โครงสร้างอาคารเก่านะคะ ถูกปรุงแต่งอย่างสวยงาม ทั้งผนัง ขนาดนี้ขนาดยังไม่เสร็จนะคะ ถ้าเป็นออฟฟิศแล้วนี่เดี๋ยวเอ่อให้ดู perspective ที่เขาทำไว้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นโซนชั้นสามนะคะ ด้านนี้ก็จะ take view ตรงนี้เขาก็จะ take view เหมือนกับชั้นสี่นะคะ แต่ต่ำลงมาหน่อยนึง ถ้าเราเห็นตรงทางไปธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นรัชโยธิน สามสิบสาม ทางนี้ถ้าเกิดว่าออกด้านนี้จะทะลุได้ระหว่าง สามสิบสาม กับ สามสิบห้า นะคะ อีกนั่นแหละตรงนี้เป็นฟาสาดด้านหน้านะคะ ด้านนี้เขาจะทำเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเอ่อเดี๋ยวเราไปดูในติด perspective ก็ได้ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เหลือเก็บงานเก็บรายละเอียดค่ะ บันไดลงมานะคะ ก็อีกทีตรงผนังตรงนี้สวยงามมาก ตอนนี้ทิพย์กำลังไปที่ชั้นสองนะคะ ก็จะทำไว้เป็นโล่งๆ เหมาะสำหรับเอ่อ floor to ceiling สูงๆ ที่ทำเป็นอาคารสำนักงานนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องประชุมถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เป็นห้องทำงาน ดูโคมไฟสิคะ จัดไว้อย่างสวยงาม เขาทำคานใหม่ แล้วก็เป็นเปลือยๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสไตล์ loft ค่ะ เพราะคงรักษารักษาไว้ความโปร่งของอาคารนะคะ ถัดมาก็เป็นชั้นหนึ่งแล้วค่ะ ตัวชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีห้องห้องเป็นห้อง reception ชั้นหนึ่งยิ่งสูงค่ะ floor to ceiling เขาสูงมากเป็นห้องโถงนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บงาน คิดว่าไปได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ด้านหลังจะมีห้องน้ำรั้ว เดี๋ยวเตรียมติดอลูมิเนียมกระจกนะคะ ตรงนี้เบิ้ลเบิ้ลได้นิดนึงค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังนะคะ หน้ากว้างมาก หน้ากว้างประมาณ สิบสี่ สิบสี่ เมตรค่ะ ตรงนี้เป็น facade ของห้อง reception ห้องโถงข้างล่าง ถัดมาก็เพราะว่าตัวอาคารเนี้ยจะติดถนนนะคะ ก็สามารถจอดรถหน้าอาคารได้ แล้วก็เป็นซอยตันนะคะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ อ๋อ นี่ไง อิฐที่เขาเอาไปทำ facade ก่อก่อทีละก้อนทีละก้อนเลยค่ะ ทางนี้เป็นทางเข้าออกไป ห้าร้อย เมตรค่ะ ก็จะถึงรัชโยธินนะคะ สุดท้ายอยากให้เห็นอีกทีหนึ่งตัวอาคารสวยงามมาก ภูมิใจนำเสนอค่ะ แล้วก็มีของดีๆ นี่ เวลาคนขายก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ มีทรัพย์สวยๆเนี่ยติดตามในช่องของทิปได้นะคะ จากทิป Property นะคะ เบอร์ติดต่อทิปนะคะ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สอง สี่ คอยติดตามกันเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ